สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับ FC สาวน้อย FC น้องอุ๋งอิ๋งครับ บรรยากาศ โอ้ย แดด เบิ่งแดดพี่น้อง 6 โมงกว่าไหม อู้ย แดดคักแดดแน่ ปุ่น ปูมาแล้ว จอด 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 บ่ต้องฟ้าว บ่ต้องฟ้าว แดดฮ้อน วันนี้เรามีมาลัยน้ำใจนะครับ จากพ่อท็อปบางเสาธงนะครับ ให้กำลังใจทีมหลังบ้านนะครับพี่น้อง นี่ ปู่เพิ่นมาเบิ่ง ปู่ก็เป็นช่างนะครับ ก็คือช่างเพิ่นเฮ็ดอิหยังขึ้น เพิ่นก็สิย่างมาเบิ่งนะ เฮือนหลังใหญ่ก็ขึ้นไปเบิ่งซุมื้อซุมื้อ เบิ่งแล้วก็ เอ้ย เฮ็ดดีแฮง เพิ่นว่า เฮ็ดดีแฮงจั่งซี้นะ <laughs> ช่างที่มีคุณภาพนะครับ มีเครื่องไม้เครื่องมือ มีของครบ แล้วก็มีทีมงานครบ เฮ็ดงานออกมาก็สิได้ตามมาตรฐานเนาะครับเนาะ นี่ ปู่ แล้วเวียกยามมื้อเช้าครับ เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยังล่ะ มาเด้อ มาเด้อ มารับมาลัย มา มา เรามารับมาลัยเร็ว ดุกดิก มาหาค่าขนมเร็ว ดุกดิกมา ดุกดิก <laughs> งวกซ้ายงวกขวาเป็นตะเบิ่ง หันปุ๊บปุ๊บปุ๊บ <laughs> โดนี่คือเวลาเฮามีกิจกรรมอิหยัง โดนี่สิมานอนเป็นพยานตลอดเลยนะ สักขีพยานนะครับ รับมาลัยก่อนค่อยเฮ็ดเวียก โอด ทางพุ้นก็ฮ้องแล้ว หิวแล้ว
โอ้ ปูมาละ
มา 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 โอด ทางพุ้นก็เอิ้นแล้ว เออ เร็ว มา หิวแล้ว <laughs> มา มาเร็วๆ มาเร็วๆ เห็นบ่มันเอิ้นนั่น บ่แม่น เสียงมันเป็นแบบนั้น มันเป็นสายพันธุ์ของมัน เสียงมันฮ้อง มันฮ้องแบบมันเคยฮ้องอยู่ประจำนะ สมัยแต่กี้ อ่ะ มาลัยน้ำใจนะครับ จาก
เดี๋ยว
อิหยังอีก
เอ้ เสื้อโตมื้อคืนตัวนี้ มาขมากคาดเอวเลยนี่ เอ้
เก่าแล้ว
มื้อคืนอัน เดี๋ยว มื้อคืนเพิ่นนึ่งข้าวเดิก เพิ่นทำท่าว่านึ่งปลา
นึ่งปลาตัว ข้าวมันสุกแล้ว
บ่ ข่อยส่องลงไป โอ้ย 3-4 ทุ่มยังนึ่งข้าวอยู่ ข่อยว่า บ่แม่น เพิ่นนึ่งปลาเพิ่นน่ะ
เรื่องปกติ เพราะว่านอนเที่ยงคืน
นึ่งปลา
สวัสดีค่ะ
นึ่งปลา บ่ได้นึ่ง
ปลา
เป็นไปบ่
แล้วบอกว่านึ่งปลากับนึ่งปลาเป็นหยัง
อีนาแหลมว่า ใครตัวเราพวกนึ่งข้าว กูบ่นึ่ง แต่ <laughs> พวกนี้จะกินข้าวยามใด 4-5 ทุ่มบ่ ไป มา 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 มา
เพิ่นน่ะ
มาค่ะ ทีมหลังบ้าน
มาลัยน้ำใจนะครับ จากพ่อท็อปบางเสาธงครับ
พ่อท็อปอีกแล้ว
นี่
พ่อท็อปอีกแล้ว
ทีมงานหลังบ้านนะครับ คนละ 300 นะครับ นี่
ประมาณนั้นว่าคนนี้ให้ทำมันด้วย อันนั้น
อันนั้น
สุขภาพ
ยังไงอันนั้น
สุขภาพร่างกายแข็งแรง เออ
เออ อ่ะ ของเด็ดแม่
ของแม่
ให้อันนั้น อย่าพึ่งเจ้า เจ้าบ่เดาง่ายไป มารับแล้วเจ้าสิ
ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง มีกำลัง
ขอให้พ่อท็อป
มีกำลัง
ร่ำร่ำรวยรวยหมานหมานเด้อค่ะ ให้มาสำใดให้ได้ไป
หมานให้
ร้อยเท่าพันเท่าหมื่นเท่า
เราก็
แล้วก็ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเร็วๆเด้อ
พ่อท็อปยิ่ง
หายจากโรคภัยไข้เจ็บเด้อค่ะ
พ่อท็อปยิ่งให้ยิ่งได้นะคะ ดู
อ่ะ ของป้านางกับลุงเดีย
ยิ่งให้ยิ่งหมานหมานร่ำร่ำรวยรวยต่อไปเด้อค่ะ
พ่อท็อป
เบิ่งเบิ่งป้านางได้หลายกว่าหมู่ไหม
เออ
เบิ่งนี่
หยังก็ขอให้โชคให้หมานตลอด
ป้านางได้หลายกว่าหมู่
เฮ็ดอิหยังก็ให้
รับเท่าใดได้หลายกว่าหมู่ เหมือนแม่
รับเท่าใดได้หลายกว่าหมู่ปู่วะ
ไปใส่น่ะ อ้าว ข่อยว่าข่อยอันเอ้ยยืมเงินเจ้า เจ้าก็เสยเนาะ
เออ เสยจะไหน เจ้าของเสย
ยังบ่ว่าต่อเนาะ
เออ
เจ้าบอกว่าเจ้าเข้าไปในบ้านเจ้าจะเอาออกมาให้ข่อย
เอาออกมายามเที่ยงก่อน
เอาออกมาก็บ่พอ
เออ
เจ้าได้เอามาบ่
ก็เลยเอาลงเมื่อเอาเช้าแล้วอะ
หมดเวลา หมดเวลา หมดเวลาแล้ว
มื้ออื่นข่อยยืมใหม่เด้อ
นี่ครับพี่น้อง กะกำลังใจทีมหลังบ้านเนาะครับเนาะ กำลังใจจากพ่อท็อปบางเสาธงนะครับ สำหรับกำลังใจจากพ่อ FC ขุนราม ไอ้สิทธิ์ขุนรามคำแหงนะครับ ก็เดี๋ยวไปกดเงินมานะครับ เดี๋ยวมามอบ ตัวนี้เป็นเงินส่วนที่มีอยู่ในกระเป๋าบ่าวโทนนะครับ สามารถมอบได้เช้านี้ เดี๋ยวมื้อนี้จะไปกดเงินมามอบของพ่อขุนรามนะครับ นี่คือกำลังใจความฮักแพงเนาะพี่น้องเนาะ ของพ่อๆ แม่ FC ที่มีให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ
พ่อท็อปเพิ่นหมานบ่หรือจั่งใด
เออ หมานบ่หมานเพิ่นก็ให้คือเก่าล่ะ
โอ้
แต่ว่าเพิ่นก็หมานนั่นล่ะ เพิ่นจั่งให้ได้มีให้
เท่าใดก็ซ่าง มีค่าคือเก่าสำหรับคนเงินน้อยเนาะ
นี่ครับ
ก็เป็นน้ำใจที่
ให้มาหลักร้อย ให้คืนกลับไปหลักล้านนะคะพ่อท็อป
สำหรับทีมหลังบ้าน
หัวส่งขนาด
ได้หน่อยก็มีความสุขค่ะ
เว้าน้อยๆ แต่เว้า
น้ำใจของเพิ่น
ข้างหน้าก็ใส่เลส
เอาบางว่าเว้าสูงขนาด
แม่นค่ะ
ใส่เลสบ่
ใส่ก่อขึ้นมาหน่อยนึงแล้ว
ใส่เลส ใส่
ใส่กรงเลส
ราวกรงราวสแตนเลสบ่
แม่น ราวสแตนเลส พ่อแม่แม่
เอ้ย เจ้าฮู้บ่เนี่ยว่าซื้อมารับมาได้เดี๋ยวแปลมา จะได้บักทุเรียนบ่วะ
บ่ใช่ผ่าเถอะ
มันไม่สุก อย่าไปผ่า มันยัง
เพราะว่าเมื่อคืนนี่มันกำลังหอม
เออ
ต้องผ่ามื้อนี้ละ
ให้ยามมื้อแลงให้มันหอมแฮงก่อน
บ่มีเวียกนั่ง
ทุเรียนไหนบ่แซ่บส่ำของหมอบัง บังอยู่มามื้อนั้น สี่ห้าหน่วย มีแต่หน่วยละ 5-6 โล กินว่าซั่น
มื้อที่พ่อลุงได้กินนั่น โอ้ อันใหญ่แฮงเนาะ
ต้องกินแบบนั้นแม่นบ่
แม่น
จัดไป ใส่ละเงินอยู่ไส เงินอยู่ไส เงินอยู่ไส
กินจนย่างหนีนะ
กินจนบอกว่า มันหลาย
มันต้องกินหน่วยใหญ่ๆ แบบนั้น มันจั่งแซ่บ ทุเรียนนั่น
กินให้มันโดน
บ่แม่นแกะออกมาเล็มฮอดในเปลือกติ่งมันก็ไปเล็มเอา แบบนั้นมันบ่ปานนี้ใด <laughs> ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะครับ ฝากเบิ่งโฆษณาครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน ได้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ